สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการทำนายว่าช่วงนี้ชาวราศีใด มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ที่ดี มีโอกาสได้รับมรดก หรือเจรจาต่อรองอะไรก็ประสบความสำเร็จ และมีโอกาสได้พบมิตรแท้ คู่แท้หรือว่าคนเก่าๆกลับมานะคะ ถือว่าเป็นโอกาสทองฝังเพชรในช่วงนี้นะคะ มีความโชคดีมากๆ ไม่ว่าจะคิดจะทำสิ่งใดก็ผ่านฉลุยนะคะ ประสบความสำเร็จมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี บางคนมีเกณฑ์เดินทางไกลไปต่างประเทศนะคะ ได้ไปทำงานต่างประเทศ หรือพบคู่ทางไกลนะคะ ราศีที่มีความโชคดีนั้น ได้แก่ชาวราศีกุม ชาวราศีธนู ชาวราศีกัน ชาวราศีกรกฎนะคะ แม่หมอก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ